สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Legendary Bounty Hunter Cecil C. Tucker พร้อมบอกจำนวนเงินกับทองที่จะได้รับในระดับ ห้า ดาวนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนจะเริ่มภารกิจนะครับผมผมก็แนะนำให้ซื้อขวดเพิ่มเลือดระดับ สอง มาใช้ก่อนเลยนะ เพราะเราเนี่ยจะเจอลูกน้องของทักเกอร์เยอะมากๆเลย ส่วนอาวุธเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับผมหยิบตามความสะดวกนะครับ ในช่วงแรกนะครับผมเราจะทำการบุกแคมป์ของทักเกอร์ก่อนเลยนะ ในช่วงนี้เนี่ยศัตรูจะยังขึ้นบน minimap อยู่นะครับผมก็ให้เราเนี่ยไปเคลียร์ศัตรูให้หมดเลยนะ และในระหว่างที่เรากำลังยิงศัตรูเนี่ยก็พยายามยิงพวกกล่องระเบิดที่เห็นอยู่ทิ้งให้หมดเลยนะครับผม เพราะเราเนี่ยจะต้องใช้แคมป์นี้รับมือศัตรูในช่วงที่สองนะ หลังจากที่เพื่อนๆยิงศัตรูหมดแล้วนะครับผมก็ให้รอแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งในระหว่างที่รอเนี่ยก็จะมีวิธีการรับมือศัตรูในช่วงที่สองเนี่ยสองแบบนะครับผม แบบแรกเลยก็คือขึ้นมาที่หอซุ่มยิงนะครับผมเพื่อป้องกันการโดนรุมนะ อันนี้เนี่ยจะดีมากๆเลย เพราะเราเนี่ยจะสามารถดูได้เลยว่าศัตรูเนี่ยจะมาทางไหน แต่ข้อเสียก็คือมุมยิงเนี่ยจะน้อยไปนิดนึงนะครับผม ส่วนแบบที่สองนั่นก็คืออยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็คอยดูศัตรูทั้งสองทางนะ อันนี้เนี่ยจะลำบากนิดนึงนะครับผม เพราะเราเนี่ยจะไม่สามารถดูศัตรูได้ทั้งสองทางตลอดนะ มีโอกาสที่จะโดนรุมสูงมากเลย ซึ่งอาจจะต้องใช้ยาเพิ่มเลือดเนี่ยบ่อยสักนิดนึงนะครับผม และหลังจากที่เพื่อนๆเตรียมรับมือกับศัตรูช่วงที่สองแล้วนะครับผม พวกมันเนี่ยก็จะมาแบบเรื่อยๆเลยนะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยยิงพวกมันไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับผม ก็ให้ยิงไปจนกว่ารูปไอคอน Bounty เนี่ยจะขึ้นนะ ก็จะแสดงว่า Bounty ของเราเนี่ยมาถึงแล้ว พอถึงตรงนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบไปจับมันทันทีเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะพาลูกน้องมาคุ้มกันเยอะมาก ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะหนีไปไหนนะครับผม เพราะว่ามันก็จะอยู่บริเวณรถม้าที่มันนั่งมาเนี่ยแหละ เลยแนะนำว่าให้ยิงพวกลูกน้องมันให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยไปจับมันนะครับผม และหลังจากที่เรายิงลูกน้องที่มันพามาจนหมดแล้วเนี่ย เราก็ไปจับมันได้เลยนะ ในช่วงระหว่างที่เรากำลังพา Bounty ของเราเนี่ยไปส่งในอำเภอนะครับผมก็อาจจะมีลูกน้องขี่ม้าตามมายิงเราต่อหรือไม่ก็ตั้งด่านรอเราอยู่นะดังนั้นเนี่ยก็คอยสังเกตเลยนะครับว่ามีใครตามมาไหมเดี๋ยวจะโดนยิงฟรีกันนะ แล้วพอเราขี่ม้าถึงตรงรางรถไฟเนี่ยเราก็ขี่ม้าไปตามรางรถไฟไปเลยนะครับผมเพราะเราเนี่ยจะได้ไม่เจอลูกน้องมาดักตามทางนะ และหากเพื่อนๆทำตามที่ผมบอกแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะเป็นอันผ่าน Legendary Bounty Cecil C. Tucker นะครับและนี่ก็คือจำนวนเงินที่ผมได้จากภารกิจนี้นะครับผมโดยเอามาจากสามรอบที่ผมเล่นนะไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยก็จะเห็นได้ว่าเงินในภารกิจนี้เนี่ยก็พอใช้ได้เลยนะให้เกินร้อยตลอดเลยทองก็ได้เยอะเช่นกันนะดังนั้นเนี่ยสำหรับภารกิจนี้นะครับผมก็เหมาะกับการเก็บตังค์แล้วก็เก็บทองมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Legendary Bounty Hunter Cecil C. Tucker นะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเจอกับ Legendary ตัวไหนเนี่ยก็มารอดูกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยครับสวัสดีครับ